เมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ ณ ห้องแกรนด์ C ชั้น 4 โรงแรม มิราเคิล แกรนด์ คอนเวนชั่น ชมรมสมาพันธ์สื่อสารมวลชนแห่งประเทศไทย ร่วมกับชมรมนักธุรกิจ จัดงานมอบรางวัลด้านธุรกิจและผลิตภัณฑ์สุดยิ่งใหญ่แห่งปี กับรางวัล TOP Brand Awards 2021 และหนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่ได้รับรางวัลนี้คือ โรงงานรับผลิตและสร้างแบรนด์ครบวงจรของบริษัท อินทราเฮิร์บ จำกัด โดยผู้บริหารคนสวย คุณชนิการ อินตะ
ตอนนี้ก็ถามว่าความสำเร็จมันก็เพิ่งเริ่มต้นนะคะ มันก็จะพัฒนาไปมากกว่านี้อยู่ คือมันก็มีเป้าหมายต่อไปค่ะ ก่อนหน้านี้คือมีเป็นแบรนด์เล็ก ๆ แล้วตอนนี้คืออยากทำให้คนอื่นบ้าง อยากให้คนอื่น มีใน
มีใน branding เป็นของตัวเอง
ค่ะใช่ค่ะ มีทั้งอาหารเสริมค่ะ แบบครบวงจรแล้วก็อาหารเสริมก็จะเป็นประเภทควบคุมน้ำหนัก หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องผิว อาหารเสริมเกี่ยวกับผู้หญิงผู้ชายอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีอาหารเสริมแบบประเภทชงดื่มค่ะ ตอนนี้ก็จะพัฒนาให้เติบโตขึ้นค่ะ ตอนนี้ก็มีส่งออกต่างประเทศ แต่ว่าคือเราก็มีพัฒนาโรงงานทุกๆปี ตอนนี้นะคะถ้าจะติดต่อผลิตแบรนด์หรือว่าทำแบรนด์นะคะปรึกษาการตลาดได้เลยค่ะ เรารับทำทุกอย่าง ยังไม่ทำก็ได้ปรึกษาก่อนได้ค่ะ
และสำหรับใครที่สนใจอยากมีธุรกิจเป็นของตนเอง ภายใต้การผลิตที่มีคุณภาพและมาตรฐานที่ดีกับบริษัท อินทราเฮิร์บ จำกัด สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมผ่านทาง www.intraherb.com หรือจะเป็น Facebook Intraherb นะคะ